จบแล้ว เฮ้ย
มาว่ะ
3-3
3-3
ไปแล้ว
ร้อย
ไปนับเลย
กูเหนื่อยว่ะ
อ้างแล้วยังไม่ทันอะไรเลยอ้างแล้ว
ไม่ อุ้ยเท่าไหร่วะ2-0
2-0 2-0
มา โอ้
3-0 3
ออกศูนย์ซะบ่
ยิงไข่ไปเอาง่ายๆเลย
ได้
มาโอ้ย
3-1
ต่อชะตาชีวิต
มา
เฮ้ย
3-2 จบแล้ว เฮ้ย
มาว่ะ
3-3
3-3อุ้ย
โอ้ยลูกมันหนักลูกมันหนักไงโทษทีลูกมันหนัก
3
มาว่ะ ว้า
เฮ้ย
5-3
โอ้โห โอ้ยอะไรวะ
ออก 6-3 3
ออก
6-4
เฮ้ยจะหยอดอะไรทีวะ
5 5เอา
มีนิวไหมเนี่ย
มีนิวสามนิวสาม
มี
สามจบไปนะ มาว่ะ มาว่ะ
เอาดิเอาดิ
6 เท่า นิว3
เปิด
วายวาย
เชี่ย
วาย
โอ้
เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยอะไรวะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
อีกลูกหนึ่งเกม
เออ
2-1
ต่อชะตาชีวิต เฮ้ย
มาว่ะ
เข้าสุดท้ายตัดสิน
เฮ้ยนี่กลับมาชนะได้ไงวะ
มึงกับกูไหลค่ายมวย
อ้าวได้ ปากแซบนะ ปากแซบนะ
เรียบร้อยเกม
กูมันค่ายมวยไงหนู
นี่
ไป
นี่ ไป
1-0 1-0
โอ้โห
2-0เรียบร้อย
โทษที
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
2-1 3-1
เฮ้ย
เฮ้ยออกไหม
สวยว่ะ
ลงเหรอ3-2
สวัสดี
4-2 อ่ะลงไหม
ลง
5-2ออก5-2แล้ว 6-2หรือเปล่า6-2
เอาให้
6-3
ไม่
6-3 6-3มีลูกหนึ่งเกม
ไป มา
เรียบร้อย เกม
วิ
1-0
รู้จักเมืองชนป่ะฮะ
เท่าไหร่
เก้าหนึ่งเก้า
1-1
พูดเข้าไปหยอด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 
โอ้ย
2-1
ไม่เอาไม่เอาคุณหรอก
2-2 3-2 2-2
ไปอีกลูกหนึ่ง
3-2ผมพอแล้วเพื่อน
เฮ้ยโว้ย
นี่อ่ะ
นี่ไง
นี่อ่ะ
นี่
เออ เข้า
3-3
นี่ไง นี่ไงข้างหลังอ่ะ
4-3
ทำไมมันไม่เห็นผมนั่ง
เอาถ้าเห็นล่ะถ้าเห็นกูขอต่อยปาก
แอบอยู่ตรงพุ่ม
ถ้าเห็น
โอ้ เปล่าตอนนี้ครับเปล่าครับเปล่าครับ
5-3
เออ เฮ้ย
ลูกมันหนักก็เปล่า
หนักดิ
นี่กินฝั่งนี้
โอ้ยเราถึง
เออ 5-4 5-5
เอาบวกหัวแตกกันไปข้างนึง
โอ้ย
6-5
เฮ้ยเอาเถอะ
ดีไม่เข้า
เท่าดิว
6-6 นิ้ว3
เฮ้ยยิงไปดิ
เฉียดเน็ต
มา
1-0เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ได้อยู่
ใช่เหรอ
ได้
ออกแล้วไป
2-0ไอ้บูม
เมื่อกี้ต้องมีดีเพย์นะจริงๆอ่ะอ้อมเสานะเมื่อกี้เนี่ย
มันไม่อ้อมมันไปได้เออ
อ๋อ
เฮ้ยมันยิ้มเลย
เมื่อกี้มัน
ยิ้มฟันเหลืองเลยเฮีย
ว่าย
ไม่ไหว
เอา
อ้าวโห บูมไม่ใช่ว่ะเพื่อน
คนได้เว้ย
อ่อยไงอ่อยไงอ่อยไง
อ๋อโอเค0-0
โอ้
อ่า
1-0
1-0
มันเหลี่ยมอ่ะมันเหลี่ยมอ่ะ
จอกสุดเรื่องอะไร
แล้วโอ้ยอ่ย่างยังหนาบ
นี คุยเลย
ไม่จะถาม
แยกคุยเลย
ออกศูนย์เอาให้ได้แค่นั้นแหละ
โอเคได้
หิวไข่อะดิทั้งนั้นอ่ะ
ไป
อุ้ย
2-0ไป
เฮ้ย สูตรไหนเนี่ย
ว่ากลับมาทำไมวะ เฮ้ย เปิด เฮ้ย
ออก ลง
อ่ะ
อะไรอะ
เท่าไหร่2-2
2-2
โห
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
3-3-2
สลักแก้ได้แล้ว
โอ้ย โอ้ย
3
เฮ้ย
กินนิ่มไหม
โอ้ยออก
4 3
เฮ้ย
โอ้ย
5 3
ออก
โอ้โห
5 4
เฮ้ย
โอ้ย
เออ
ฮ่า
5 เท่า
โอ้ย
เฮ้ย
6 5
โอ้ย
7 เกม
0-0โอ้ย นี่เตะทิ้งเตะขว้าง
1-0
เฮ้ยนับเลยเหรอ
นับเลยไม่มีสนแล้ว
วาย
เออออกก็นับเลย1-0ไม่มีรอบแก้ตัวพวกเนี้ย
โอ้ย
เออ
1-9 1-9
1-1มา
ไอ้เร็วๆไอ้เร็วๆ ตาพ่อมาหรือเปล่าวะ
2-1 ไปจบเลย ไป
3-1
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่
3-2เฮ้ย เฮ้ย
พ่อมึงอ่ะ
ทัน
เฮ้ย โอ้ยอะไรวะ
เออ 4-3 5-3
โอ้
5-4
มันจะแอคไฟกลับเมื่อกี้มันจะแอคกันอ่ะมันจะแอคกันอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยแต่กูถอยไม่
แสบจมูก
แตกแน่ อะไร
6-4แต่กูถอย
นี่ ไป นี่หยอดหยอดลงลงลงไม่ขยับนะ
เฮ้ย ลงนะ
จะอะไร
ไม่ขยับ
6-5
เฮ้ย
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 เฮ้ย พวกกับหลัง
เฮ้ยมาตะก้ากับ
เฮ้ย เกม มา
ไปว่ะ
ยิง
ว้ายลูกมันหนักกันดิเมื่อกี้เนี่ยยกไม่ขึ้นอ่ะ
1-0
มันไม่หนักมันเบาอย่างนั้นนุ่น
นี่
1-0
เปิด โอ้ย
ว้าย
เอ้ย
กดตัวไม่ติดหรือเปล่าเนี่ย
2-0
ว้า
อะไรวะ
3-0 อีกหนึ่งลูกเกม
เอาไป ว้า
ว้ายยิงจริงๆเลย
กินไข่ว่ะ
โอ้ย
อิ่มไหมอิ่มไหมเดี๋ยวกลับมาอีกลูกนึงเดี๋ยวกลับมาอีกลูก
0-0มา โอ้ย
1-0
0
เดี๋ยวดีกว่าไม่มงค่ายว่ะเนาะ
ได้ค่าได้มาดิ โอ้
โอ้ย
อุ้ย ไปก่อน
ไปดิไปก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่กล้าเว้ย
อ่ะ1 เท่า
โอ้
เฮ้ยใคร แม่ขับรถให้เฉยเลย อุ้ย
เออไปข้าง
2-1
2-1
เท่าไหร่วะ
เมื่อกี้มีเด็กสตีนมาขี่รถ
แม่
กี่คน
โอ้ย
กี่คน
ได้ยินแต่เสียง
ใช่เหรอ
ไม่เห็นแววตาคน เท่าไหร่ละ2 เท่า
2 เท่า
เรื่องมึงนะ
หยอดไป
3-2
3-2 อีกลูกหนึ่ง
เอ
เฮ้ย
อ
4-2ใช่ไหม
ใช่ ไอ้กูทำอะไรอยู่วะ เออลูกมันหนักหรือเปล่า
ตีกอไผ่อะไรดิ
5-3
เฮ้ย
เฮ้ย ได้มันแอคนะเฮ้ย
เอามาดิ
เอาดิ
ฝากรู้ดิ
บ้าว่ะ
5 เท่า
กินดิ เฮ้ยหมด
6-5
โอ้ย
อุ้ย
ยอด
โอ้ย
1-0 1-0
เฮ้ย
2-0
เร็ว มาว่ะจะเจอไอ้นุ่น
เฮ้ยไปอีกแล้ว
มา
0-0
มา
เปิด เฮ้ยมาดิ
เอาว่ะ เอาว่ะเอ้ย
มาดิ
1-0
เอาดิ
มาว่ะเฮ้ย มันติดแต่กอไผ่ไว้เฮ้ย
2-0
ตัดกอไผ่ออกได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันคือสิ่งที่ทำมาไว้นั่นน่ะ
โอ้โห ได้
อุ้ย 2-1
ไป
เอ้ย หนักหนักลูกหนัก
เท่าไหร่นะ5-1เหรอ
4-1
4-1
อ๋อ ไป ดีใจนะฮะ หลัง
เอาดิ
4-2
เอาดิ
5-2
5-2โอเค6-2 6-2
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เกม
แพ้แล้ว
แพ้แล้วเหรอ
แพ้แล้ว
โอเคโอเค